เช้าจัง
ขึ้นหอไม่ได้หรอ
เหมือนเลิกเรียนเลยค่ะ
ออลลี่เพื่อน
เอาคันไหน
ขับไปไหนวะเนี่ย
ผมรักลุงตู่ครับ
เดี๋ยว
คือบ้าน
นี่คันนี้ดีกว่า
ไหนลุงตู่ไหนลุงตู่อยากเจอ
อยากขึ้นหอ
ขึ้นหอได้ปะเออขึ้นหอ
ขึ้นหอ
พอพูดถึงลุงตู่บางคนขับลงเลยอะ
ไป
พี่ขับ
เฮ้ยขึ้นหอทำไมหอทหาร
ผู้หญิงนั่งหุบๆเลยค่ะผู้หญิงนั่งหุบๆเลยค่ะ
ไปขึ้นรถแล้ว
ขึ้นมา
พี่ลินสวัสดีค่ะ เรานั่งแมนมาก
เป็นเพื่อนซอมบี้ไปเลยข้างไหนได้มาวัดอะซอมบี้ยินดีต้อนรับ
ตีวันนี้ไปไหนตีไปไหน
บอกอันไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เหมือนพวกเราเลิกค่ายแล้วอะค่ะกลับบ้านกัน
ได้พี่
สักพักนึงฮอไป
เต็มเต็มเต็ม
มีคนโดนปาน
รถเต็ม
คู่กะทิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต็มมันว่างคันที่หนึ่งไม่
ขึ้นรถค่ะขึ้นรถค่ะ
ทำมือเป็นตัว F ครับ
ไม่ได้นั่งรถนานไงคะลืมไปหมดแล้ว
วิเชอร์เอาคันใหม่
รถเต็ม
ได้กี่คันเนี่ย
รถเต็มรถเต็ม
มันนั่งได้คันละ8เหรอคะใช่ไหม
ขึ้นได้
เฮลิคอปเตอร์นั่งได้กี่คน
นึงขับตามเขาไปนะ
โอเคครับ
อะไรกันดีอะรถอยู่นู้น
ลุงตู่แหละจริง
ขึ้นไม่ได้พี่รถอ่ะ
มีคนนึงวิ่งอยู่ข้างหลังอะค่ะ
แกจะโทรทำไมเนี่ย
อะไร
แกจะโทรทำไมฉันก็นั่งอยู่ข้างแกเนี่ย
มีคนตกคอ
Let's go.
ทุกคนเงียบกันมากไม่ดีใจแล้วคะ
ลองดูมุมมองที่หนึ่งสิคะแบบว่า <laughs> ท่าแต่ละคน
มันดิฟไม่ได้หรอ
มีคนวิ่งมาเราด้วยข้างหลังอ่ะ
เร็วๆไอ้หนุ่ม
อย่าทิ้งผมเลสโก
เฮ้อเก็บปากไว้นะ
เดี๋ยวรัฐบาลขอให้ทุกท่านได้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ จะบินไหมฮะ
เดี๋ยว
เรือดำน้ำนี่หมายถึงประเทศอันโนนเหรอ อ้าว
เล่นต่อ
ไอ้เหี้ย
นางสาวเลยนางฟ้า
เหมือนพวกลี้ภัยเลยอะพวกเราอะ
นางเอกค่ะ
ใช่เรากำลังลี้ภัยกันค่ะพี่
จริงเนี่ยคือรถทหาร
เป็นนางเอกค่ะ
มีฮอขับตาม
ไม่เอา
มีฮอบินข้างบน
ไม่เป็นนางเอกเป็นนางร้ายค่ะร้ายมากด้วยค่ะ
เดี๋ยวห้าพันได้ก่อน
ใครเป็นคนขับน่ะพี่ข้าวเจ้าเหรอ
ไม่ใช่
ผมนายทหารมืดมนครับ
มืดมน
โหมืดมน เอา
มีคนตก อ้าวมีคนตุย
ข้างหลังว่างฮะข้างหลัง
ว่างข้างหลังว่าง
มีเมดคิดในตัวลงมาชุบก่อน
ข้างหลังว่างค่ะข้างหลังว่างข้างหลังว่างค่ะ
ข้างหลังฮะข้างหลังฮะ
คนทหารมืดมนค่ะรถคันอื่นก็ไปหมดแล้วค่ะ
มีกล่องไปเก็บกล่องเอาได้ไหม
เดี๋ยวพี่
หลงแล้วน่ะ
ใครเขาแจกเลย กระถิน
เดี๋ยวใครเขาแจกเลย
กันนี่
ซ้ายขวาค่ะขวาค่ะขวาขวาขวา
โอ้โห
เก็บ
ขอโทษทีครับ
เก็บเอาไว้ดูต่างหน้านะคะ
โอเค
คนอาหารเขาไม่ได้นัดกันไว้น่ะ
มีปลากระป๋องไหมคะอยากจะกินก่อนจะอันนี้ค่ะสุดท้าย
สุดยอด
คือเราต้องลงแล้วใช่ไหม
ไม่
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณฮะขอบคุณ
ข้างหลังเลยครับรถว่าง
ข้างหลังว่าง
ข้างหลังเลย
ข้างหลังครับ
ออกมาหมดยัง ข้างในบ้านออกหมดยัง
เย่มาเย่
เฮ้ยมึงอย่าไปดิเฮ้ย
อย่าไปดิเฮ้ย
เย่ค่ะ
เอาแล้วใครกระโดดลง
เดี๋ยวเพื่อน
เย่ค่ะ
ใครจะเยกันบ้าง อุ้มกูไปด้วย
ใจเย็นนะ
อุ้มกูด้วย
อีกนานไหม
ไปลาก่อนน้อง
ช่วยด้วย
ใครวะ
เอาที่ว่างหนึ่งละโอเค ต้องเสียสละ
รถเต็มแล้วเหรอ
ไม่ต้องชุบที่นั่ง
เดี๋ยวชุบคนอยู่มีคนตาย
ไม่ต้องชุบ เสียสละเสียสละ
ทิ้งไว้ที่นี่แหละ
รถเกงเตอร์
ดีแล้วดีแล้วที่นั่งพอดีละ
ในหลัง
คันใหม่มีคันใหม่วะ
กู้กลับมาได้ละ
ไปคันใหม่ปะ
นั่นไงนั่นไงรถที่คันเอ้า
น่าจะพอมั้ง
คุณฮาเล่คุณฮาเล่ คุณฮาเล่มา
อยากนั่งรถถังอ่ะ ดูด้าผักชีวิ่ง
คันนั้นตกแบบยกคันนะคันหลังอะ
แน่
เปลี่ยนคนขับเหรอหรือยังไง
เราจะไปเริ่มต้นใหม่ยังไงดี
คันนั้นตกแบบยกคันเมื่อกี้ ไอ้
กูเลยหนีมาเนี่ย
ใจหายเหมือนกันนะใช่ค่ะใจหายมากเลยค่ะ
เฮ้ยบักกี้ว่ะ
เปิดเพลงเหรอ เปิดเพลงอะไรดีอะ
โอ้
เปิดเพลงอะไรดีอะ ไม่เปิดได้ไหมคะ นั่นไงตาแดงเลย นี่ไง ใช่มันวิวมากเลยค่ะมันวิวสุดๆเลยอะ
ตาแดงอีกแล้ว
โอ้ยตาแดงเฉย
จากไหนอะ
ขายว่าจีป่ะ ฮัลโหลใครเนี่ย
อ้าวไปไหนกันหมดแล้วอะคะ
ตาแดงกันหมดนะ
อ๋อไล่ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถคันเดียวกับเขาเร็วเร็วขึ้นรถมาเร็ว ขึ้นเป็นเป่า ขึ้นรถปกติเลยอะ
มันขึ้นคนขับ
อ๋อ
ต้องให้คนขึ้นก่อน
อะไรลองไปไหน บินแล้วมั้งน่ะ
หายไปครึ่งเมือง
แดงนานอ่ะเขาก็เลยออก เดี๋ยวเขามีคนตกรถ
เกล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 ทำไมไปนอนใต้ท้องรถละเกล
ตู้ครับพี่ออโต้อุ้มหน่อย
ไล่มาขึ้นคันเดียวกับกระถินนะ
ได้ครับ
เกลอย่าขับรถ
เกล
เพื่อน มียาขาหักป่ะ
เฉย
ขาหักเลยอะไรในชีวิตเหรอ
ขึ้นรถเร็วจะได้รีบไป
ขาหักยาขาหักยาขาหัก
มันขึ้นไม่ได้อะลงเอ็ก
ทำไมขึ้นไม่ได้อะ
ไปขึ้นคนขับ
เห็นเสื้อแล้วอึดอัดว่ะ
ทำไมวะ
เสื้อลองเอ็กอกละ
ใครตายใครตายอยู่ใต้รถ
ใช่ไหมไม่ออกไฟเอ็มใช่ไหม
ใครตายอยู่ใต้รถ
ช่วยด้วยตี
ใครตายอยู่ใต้รถ
หนูยิ้มไอ้แป๊บนึงนะ
ลายครับ
อะไรเจซีเลขอะไร
ทำร้าย
ขึ้นไหม
สองค่ะ
เดินมาใกล้ๆหน่อยอยู่บนรถนะ
ให้ผมพยายาม
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้เป็นผมแล้วล่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ตู้
โอ้ย
ได้อุ้มที
ออกจากรถไม่ได้
ติดอยู่ในรถ ติดอยู่ในรถครับ
กระถินได้ป่ะไม่ได้
ติด
เอ้ย
ติดอยู่ในรถ ใครก็ได้อุ้มลงไปที
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในรถโอเค
เจ้าไป
โคลง
ลงได้ไหมพี่สองลงได้ไหม
ได้แป๊บนึงนะเกล
รัฐบาลจะยิงประชาชน
ไปเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถใครขับรถขึ้นรถใครขับรถขึ้นรถ
ไม่ลงมา
ขึ้นรถ
ไปขึ้นรถกันค่ะ ไป
สองขึ้นสองขึ้น
คันไหนดี
เฮ้ยสะใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
อะไรเอ่ย
สะใจอะไรขนาดนั้นสิ
อะไร
คันนี้ก็ได้ค่ะ
อยู่น้ำมาแล้ว
สักพักหนึ่งดึงทั้ง ไปคันอื่นก่อนก็ได้ คันนั้นก็เต็มแล้ว
พี่เกลมาคันนี้วันนี้ลินไปไหนอ่ะ
ขับรถ
น
อน
คัน
ไม่รู้ว่าหายไปไหน
มานั่งกับพี่กระถินเร็ว
ไหนคุณอยู่นะอยู่นู่น
เร็วเต็มใช่ไหมอ่ะ
ไม่เต็มนาทีนึงนาทีนึง
อ๋อหนูนั่งกับพี่ผัก
ไปคันนู้นก็ได้
หนูไปนั่งกับพี่ผักค่ะ
กลับบ้านเรา
กูด้วย ยาแก้ขาหักไหม
เฮ้ยกูกดผิด
ไม่อยู่ค่ะไม่มาแล้วค่ะ ไม่มาแล้วค่ะพี่แดดดี้ก็ไม่มาอีกแล้วค่ะ ไปที่นู่นถาวรแล้วค่ะแล้วก็ถ้าจะมาคงแบบนานๆทีมาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือทราบข่าวจากพี่แดดดี้นะคะ
พี่โอลี่บัดดี
เต็มไหมครับเต็มไหมครับ
ลองกดขึ้นดู
ลองดูน่าจะว่างมั้งที่หนึ่ง เฮ้ยไม่ว่างหรอวะ
เต็มนะ รถถังขึ้นได้ไหม
Hold every memory as you go and every road you take.
เอ้าคุณทหาร
It's been a long day without you, my friend. And tell you about when I see you again. From where we began. Tell you all about it when I see you again. When I see you again.
มีคนอยู่ด้านหลังอะ
มันไปไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมอุ้มลงไปอุ้มก็ได้นะ
มันอุ้มแล้วมันแบกขึ้นได้เหรอคะ
อุ้มไม่ได้เหรอครับ
ลาก่อย
ไปค่ะต้องไปแน่นอนค่ะเคยร้องเพลงวันนี้ให้คนฟัง แล้วก็ เล่น Kingdom ด้วยค่ะสองที่ค่ะ ใจหาย นี่ไง นี่ไงมีคนอุ้มตอนที่ขาหักอุ้มกลับมาถึงตรงนี้ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า เขาจะไม่ทำอีกแล้วเขาก็อุ้มกลับไปตรงนู้น <laughs> ใช่ไหมคะ ร้องเหมือนเกินจริงเหรอคะเวอร์ค่ะเวอร์
เจ็บตัว
ไม่คือเหตุการณ์มันเพิ่งผ่านไปไงคะเราก็เลยรื้อฟื้นความทรงจำที่มันแบบว่าที่ทุกคนแบบจำได้ไง Found you my friend Tell you all about it when I see you again. Where we began. When I see you again. When I see you again. เล่นกับน้องยูนะด้วยค่ะ เล่นกับน้องยูนะด้วยเพราะว่าเล่นกับน้องยูนะด้วยคุยกันไว้แล้วค่ะ แซวเยอะๆค่ะทุกคนดาบก็ไม่ได้มุมออนไปด้วยมาเลยค่ะขอหนักๆ <laughs> ตลก นี่คือนิวกระถินปัง <laughs> ตลกเนาะคือแบบตอนนั้นแบบว่ากำลังไอ้นี่เลยค่ะกำลังดีใจว่าเขาบอกเราว่าเขาจะไม่เปิดประตูให้เราใช่ไหมคะฟังก่อนนะคะเขาจะไม่เปิดประตูให้เราออกไปแต่เขาไม่รู้ว่าเราอะมีวิธีออกของเราใช่ไหม <laughs> แล้วเราก็รู้สึกดีใจมากที่เราอ
เปิดเพลงฟังได้ไหมเนี่ย
อกจากตรงนั้นได้โดยที่เขาไม่ต้องเปิดประตูให้เราก็เลยสะใจเว้ยตอนนั้นน่ะสะใจมากเว้ยพอสะใจเสร็จปุ๊บเขาก็ยิงมา
เหงา
<laughs> ก็เลยแบบว่าตลกเลยอะขำไปเลยอะ
ฟังดิ เฮ้ยจ้ะ
<laughs> หนูแต่หนูฮามากเลยฮามากเลยคือกำลังแบบว่าเข้าใจ feel ไหมคะกำลังแบบ ยังไงแล้วก็โดนยิงเฉยเลยอะโคตรฮาเลย <laughs> ฮามาก <laughs> ใช่กำลังขิงเลยคือกำลังแบบสะใจว่าแบบหนูชนะแล้วอะเข้าใจปะ <laughs> แล้วตอนนั้นอะที่แบบโดนอุ้มกลับอะคือแบบ คือแบบแค้นมากเพราะว่าคิดว่าเขามีธุระกับพี่อีธานไงเราก็เลยแบบว่ายอมให้เขาอุ้มคือแบบ
ออกจากหมู่บ้านแล้ว
คือจะไม่ให้อุ้มด้วยซ้ำถ้าเขาไม่
มีใครอยากจะโพสอะไรไหมคะ
อยากค่ะ
หนูขอโพส
หนูโพสก่อนเลยค่ะ
ทำเครื่องมาทำเครื่องมา
เป็นไงเฟี้ยวไหม
แต่บางหนึ่งน้ำมันหมดก่อนชาวบ้าน
น้ำมันเต็มถัง
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ก็รถผมแรงอะครับ
งั้นขอกินข้าวเหนียวหมูที่พี่กระถินให้ก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ก่อนที่จะไม่ได้สัมผัสมัน
งำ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 
พี่กระถิน
ขา
แซวน้องเหรอ
พี่กระถินมัมมัมอยู่ค่ะ
เลขอะไรครับ
เลข2ค่ะ
อย่าแซงคันหน้าอย่าแซงคัน
เดี๋ยว
เราจะแซงถึงคนนำทางเลยพี่
อย่าแซงเดี๋ยวยิงเลยนะเดี๋ยวยิงเลยนะ
พี่พาควบสาวสองคนเหรอ
เออ
แล้วจะคุย
จอดเลย
ไปหน่อย
จอด
เดี๋ยวยิงเลยนะเดี๋ยวยิงเลยนะ
ควบสาวสองคนเหรอ
ควบสาวที่ไหนเปล่า
น้ำเสียงมีพิรุธค่ะอย่ายอม
จังหวะแบบนี้ See you again is the best
มีใครเอาโทรศัพท์ไหมคะเลขอะไรคะ
ไม่ได้
โพสซึ้งแม่เต็งเขิง
โพสไปเถอะค่ะ
ส่งมาให้ผมไปผมขับรถ
โพสไปเลยค่ะโพสไปเลยค่ะจริงๆค่ะ
โพสยังไงอะขับรถอยู่
เขาโพสไม่ได้
หมดเลยเชื่อ
ตายทางรถนะ
ได้คนนำมันรู้เหรอ
ร้องให้จบนะ
แจกเหล็กด้วยใจดีนะด้วย
นั่นไงหนูว่าแล้วพี่กระถินสองท่อน
แวะปั๊มด้วยแวะปั๊มด้วย
โอ้ยขอยืมโทรศัพท์หน่อยค่ะ
ขอโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ
เลข
112
จอดรถให้มันแซงไป
แต่เราแซงหน่อยรถเราแรง
โอ้โหชนกันแล้วด้วย
เฮ้ยเราอยากให้เขาแซงเราอยากให้เขาแซง
เดี๋ยวขอใช้โทรศัพท์ต่อนะคะ
นะครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
ยังไงยังไงโอ้โห
จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับครับก็มาดิครับ
จังหวะนี้
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
รถบัม
วันนี้ครับ
มาดิครับมาดิครับ
จะไม่รอดกันก็อย่างนี้
เลขเลยครับ
103ค่ะ
นรกจริง
เออเบ
ไปไหนวะเนี่ย
ไปไหนอะพี่
เลยแล้วเลยไป
ไอเด็กแสบเดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกยาว
ๆใช่เดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกที่เรดแอปนะจ๊ะ
ใช่
กระถินโหลดเสร็จยัง
ค่ะโหลดเสร็จแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ลองเปิดลองอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวพี่กระถินว่าจะบินไปที่นู่นก่อนอ่ะไป survey แป๊บนึงอ่ะ
เดี๋ยวน้องจะไปนั้นเลย Redemption จะไปออนไลน์
อ๋อโอเคค่ะวันนี้พี่น่าจะยังไม่ไปอ่ะเดี๋ยวถ้าพี่ไปเดี๋ยวพี่จะกระแสจิตไปหาแล้วกันนะ
โอเค
โอเคค่ะ
ใคร
โฮใครน่ะใครน่ะช่วยด้วย
น้องมีเม็ด
อยู่นะช่วยด้วยพี่โดนล้อทำร้าย
โอเค
จุ๊บหน่อยเอ้ยจุ๊บหน่อยเฮ้ยอะไร
อุ้ย
จุ๊บหน่อย
ใครยิงกูเนี่ย
แค่นี้หรอ
ไหนขอฟังด้วย
มาจุ๊บแก้มก้นกูเนี่ย
ไหนไหนขอฟังหน่อย
อะไรหรอ
เดี๋ยวนี้เขาต้องเขาจุ๊บกันแบบนี้แล้วเหรอ
จุ๊บหน่อย
จุ๊บยังไงอ่ะ
ไอสัตว์ไอโคไอโค
อีกแล้วอะไรก็โค
ขอกระสุนหน่อยพักขอกระสุนหน่อยพักไม่มีแล้วโอ้โหไม่เฟี้ยวเลยขอไอสัตว์กูไม่มีกระสุนยิงกูใหญ่เลยนะในคุกกันไหน
จุ๊บพี่กระถินหน่อยเร็ววันนี้วันนี้ก่อนวันนี้ไม่ได้ยิน ไหนจุ๊บพี่กระถินหน่อย ทำไมเบาจังอ่ะ ใช่เหรอ เหมือนหนูแบบเหมือนหนูหิวข้าวแล้วหนูอยากหม่อมหม่อมอ่ะ
โอ้ย
ไหนพูดหม่อมหม่อมกัน
มัมมัม
หม่อมหม่อม น่ารักอ่ะ เหมือนพี่เลี้ยงเด็กจริงๆเลยอ่ะ
น้อง16เอง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะพี่กระถิน
พี่กระถินร้องได้แค่2ท่อนเองค่ะ
อะไรค่ะไม่เป็นไรพี่กระถิน2ท่อน
เดี๋ยวพี่ขอคิดเพลงแป๊บนึงนะคิดจำเนื้อเพลงก่อนนึก
โอเคค่ะ
อะไรอ่ะ
น้องน่ารักอ่ะ
โอเค โอเค เจอกัน นี่รีบเข้ามา
เพลงโลกอีกใบมันร้องยังไงนะ หนูจะตามไปใช่ไหมคะ
ไปไหนคะ
ไปที่นู่นน่ะแล้วคุณบ๊อบไปหรือเปล่าอ่ะ
ที่นู่นที่ไหนคะ
ที่คิงดอมอะค่ะ
ไปค่ะถ้าเขาเปิดสอบดิสนะแต่ว่าน้องยังไม่รู้ดิสของคิงดอมน่ะ ต้องมันตามเพจเขาได้ที่ไหนอะคะ
ไม่รู้อ่ะ พี่ส่วนตัวค่ะ พี่
ส่วนตัวกับใครหรอส่วนตัวกับใครหรอ ฮะ
เอาอดพูดเลยตุยเลย
โลเลย
โดนพีทโดนพีทโดน
นิวเคลียร์ตาย จบเกมไป
เก็บก่อน
หนู อะ นี่เขาจะทำอะไรกันนะคะ
นั่นนะสิหนูก็งงไปหมดแล้ว